สวัสดีครับ กับผมนายอรรถการจิตถวิล ในอำเภอเมืองสระบุรี จังหวัดสระบุรี ตามที่กระทรวงมหาดไทย มีนโยบายขับเคลื่อนธนาคารขยะ Recyclable Waste Bank ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อเป็นการขับเคลื่อนสนับสนุนให้ประชาชนคัดแยกขยะรีไซเคิลในครอบครัว และสนับสนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแนวคิดและเศรษฐกิจหมุนเวียนมาใช้ในการจัดการสิ่งปฏิกูลมูลฝอย ภายใต้หลักการ 3R คือ ใช้น้อย ใช้ซ้ำ และนำกลับมาใช้ใหม่ พร้อมทั้งรณรงค์สร้างความรู้ ความเข้าใจ และจิตสำนึก ให้ประชาชนในทุกพื้นที่มีส่วนร่วมในการลดปริมาณขยะ และคัดแยกขยะที่สามารถนำไปใช้รีไซเคิลไปขายเพื่อสร้างรายได้ให้สู่ชุมชน โดยอำเภอเมืองสระบุรีได้คัดเลือกธนาคารขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลปากข้าวสาร เป็นธนาคารขยะต้นแบบในการดำเนินการ และขณะนี้ได้ดำเนินการมาพอสมควรแล้วนั้น องค์การบริหารส่วนตำบลปากข้าวสาร ได้จัดตั้งกองทุนขยะรีไซเคิลเพื่อการสงเคราะห์ชีวิต องค์การบริหารส่วนตำบลปากข้าวสารเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม พศ 2560 โดยมีจำนวน 4 หมู่บ้านที่เข้าร่วม มีจำนวนสมาชิกทั้งหมด 330 คน ปริมาณขยะในแต่ละเดือน 1,650 กิโลกรัม จำนวนรายได้ประมาณ 4,000 บาทต่อเดือน และจำนวนเงินรวมที่จัดตั้งมา 53,277 บาท ปัจจัยความสำเร็จคือการมีส่วนร่วมของชุมชน หน่วยงานต่างๆ โรงเรียน และกลุ่มอาสาสมัคร โดยการให้ความรู้และรณรงค์สร้างจิตสำนึกกับการคัดแยกขยะและการรีไซเคิล ซึ่งมีกำหนดกฎระเบียบและแนวทางการดำเนินงานที่ชัดเจน โดยทางองค์การบริหารส่วนตำบลปากข้าวสาร จะมีการรับซื้อขยะเดือนละ 1 ครั้ง โดยสถานที่รับซื้อมีด้วยกัน 7 จุด คือ 1. หมู่ที่ 1 ซอยนิสสัน บริเวณ บ้านนายล่า อินขาน 2. หมู่ที่ 1 ซอยฮอนด้า บริเวณ บ้านนางเรนูแสนทวี 3. หมู่ที่ 1 ซอยอดิศรวิว บริเวณสนามเด็กเล่นของหมู่บ้าน 4. หมู่ที่ 2 โดมอาคารงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย 5. หมู่ที่ 3 โดมอาคารอเนกประสงค์ องค์การบริหารส่วนตำบลปากข้าวสาร และ 6 หมู่ที่ 4 โดมวัดสุวรรณคีรี โดยการประชาสัมพันธ์เสียงตามสาย องค์การบริหารส่วนตำบลปากข้าวสาร ได้มีสวัสดิการคือ การมอบเงินฌาปนกิจศพกองทุนขยะรีไซเคิลเพื่อการสงเคราะห์ชีวิต ซึ่งสิทธิ์ของผู้ได้รับต้องเป็นสมาชิกติดต่อกัน 3 เดือน และไม่ขาดการขายขยะ โดยจะเก็บค่าฌาปนกิจศพครัวเรือนละ 20 บาท เป็นสวัสดิการในกองทุนขยะรีไซเคิลเพื่อการสงเคราะห์ชีวิต องค์การบริหารส่วนตำบลปากข้าวสาร ประโยชน์ที่ได้รับคือ ปริมาณขยะต้นทางที่ลดลงจากระบบการกำจัดขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลปากข้าวสาร ส่งเสริมให้เกิดกระบวนการคัดแยกขยะภายในครัวเรือนและครอบครัว และลดปริมาณขยะที่ต้องกลบฝัง เผาหรือทำลาย ส่งเสริมความรับผิดชอบของการมีส่วนร่วมในชุมชน เพื่อเป็นพื้นฐานการสร้างมาตรฐานอย่างยั่งยืน และองค์การบริหารส่วนตำบลปากข้าวสาร ได้มีการขับเคลื่อนธนาคารขยะอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งติดตามและประเมินผลการดำเนินงานเป็นระยะ และประชาสัมพันธ์รับสมาชิกเพิ่ม เพื่อต่อยอดการสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ต่อไป
ที่ให้กำเนิดเราเกิดมาเป็นคนไทย เกิดมาเป็นคนไม่เห็นแก่ตนคือคนยิ่งใหญ่ ที่นี่คือประเทศไทย ที่นี่คือประเทศไทย รวมกันไว้เป็นพลังแผ่นดิน สำนึกรักบ้านเกิดสำนึกรักแผ่นดิน ถิ่นที่ให้กำเนิดถิ่นไทย เกิดมาเป็นคนไม่เห็นแก่ตนคือคนยิ่งใหญ่